น้องลาน้องเอียดให้ไอ้จอนนี่ถามเนี่ย
จ้ะ
ไอ้จอนนี่ได้เนี่ยจวดแล้วเด้ คันแม่นหนูสามารถขอพรหยังใดสักอย่างหนูสิขออีหยัง
คอยส่งหมู่เจ้าอยู่แดงมีหีแสดงความยินดี เป็นเธอสุดท้ายแม่นน้องสิเกียขี้ดิน ให้กลั้นปานใดคงบ่กลับ มาแล้ว คอยส่งหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครอง เป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้ว อาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บซ้ำฟ้า
โอ้โห สุดยอดหลายๆครับน้องสาวหล่าจากจังหวัดใดน้องหล่า
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยและน้องไส้แซม
อุดร
อุดรธานีขอบคุณหลายๆที่น้องไส้น้องสาวทั้งสอง แวะมาเที่ยวหาไอจอนนี่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามผลงานน้องไส้น้องสาวเลยนะครับ จ้วด